พูดถึงสายวายคู่จิ้นของเรานั่นคือแอนสิเรียมหน่อย
อ๋อสุดที่รักของเชียร์เหรอคะ
<chuckles>
แฟนเชียร์เหรอ
จ้า
ทำไมคะให้พูดเลยคะ
ยังไงจ้าที่แบบว่าความฟินความจินความของเราตอนนี้ความฟินของเราตอนนี้แฟนคลับก็ยังแบบว่าเชียร์เชียร์จิ้นจิ้นกันอยู่
ความฟินของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ฟินมากนะคะเป็นแฟนเชียร์
อืม เฮ้ยแรงมาก
หรือว่าไป
ยิ่งจิ้นไปใหญ่
ฟินกับคนอื่นแล้ว
ไม่เคยเชียร์เป็นแฟนเด็กของแม่เสมอ อยู่
เออ
อืม
ตรงนี้ไม่ไปไหน
คือยังไงแฟนคลับเขายังฟินยังจิ้นกันอยู่พี่เชียร์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ลืมคู่เราของกับพี่แอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ไม่รู้ว่าเชียร์ไม่รู้ว่าแฟนคลับยังฟินยังจิ้นไหมแต่ว่าเชียร์แค่รู้ว่าเชียร์รักของเชียร์ทุกวัน
เออ
เฮ้ย
ยังไงพอมาได้ร่วมงานกันอีกอะไรกันอีกอย่างเงี้ย
กลับมาเจอกันอีกเป็นไงบ้างครับพี่
เออ
ดีใจ ดีใจเจอก็กอดต้องกอดทุกครั้งแบบว่าโอ้ขอกำลังใจแม่
เออ
อ่า
อะไรอย่างงี้ค่ะ
เออถ้าให้พูดถึงคู่จิ้นสายวายอื่นๆชายชายที่เขาจิ้นกันตอนนี้ที่โด่งดังเด็กเด็กๆอ่ะพี่เจอสักหนึ่งคู่ไหมพอนึกออกไหม
อ่ะฮะ ถ้าเชียร์ชอบเหรอ
อ่า
โอ้
คู่ไหนเอ่ย
ไบร์ทวินเชียร์ก็ชอบนะไบร์ทวินน่ะน่ารัก
อ่า
แต่ก็ติดตามผลงานของน้องเหมือนกัน
พีพีบิวกินก็ชอบนะโอ้
เออ ชอบอะไรของคู่ไบร์ทวินหรือว่าพีพีบิวกิน
มีความแบบชอบอะไรแบบของเขา
ที่เราเห็น เออ
คืออาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาดมีโอกาสได้ดูซีรีส์น้องๆเต็มที่นะคะแต่ว่าแบบเราเห็นเวลาเขาอยู่คู่กันแล้วเรารู้สึกคู่มันน่ารักดีนะเนี่ย
มันก็ฟินใช่ไหมพี่
โอ้ฟินดูแล้วน่ารักอะบอกไม่ถูก ค่ะ
เออเราเห็นอะไรในความฟินความจิ้นของแบบคู่จิ้นสายวายพี่เชียร์เสพอะไรเขา
ความหล่อไงคะ
ไม่ปฏิเสธเนาะ
ชอบตรงนี้
ความหล่อ
เออชอบตรงนี้
ชอบตรงนี้
ความหล่อความกรุบอะ
เออ
ความหวานความใสใช่ไหม
ความหวานความใสความหล่อความกรุบอะกรุบกับกรุบอยู่ด้วยกันกรุบกรุบ
มันต้องมานะ
ต้องมาค่ะ
ค่ะ
เออ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยอะค่ะ
เหนื่อยมากวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์ความร้ายกาจนะคะ
เหนื่อยมาก
เห็นได้เยอะมากเลยอ่ะ
เล่นจนไม่มีแรงแล้ว
คนมีใครมองด้วยอ่ะมีคนมอง
ไม่รู้ไม่มอง
คนนี้เนาะ
ไม่ให้มองไม่ให้มอง
ออร์แกนใช่ไหม
ใช่พี่ออร์แกน
นี่ออร์แกนใช่ปะ
ใช่
<laughs> ทำไมหน้าแม่เป็นแบบเนี้ย
หมดแรง น่ารัก นี่ไงน่ารัก ทำแบบจะอะไรจะเต้น